สุขาดีมีความสุข ทำไมต้องสุขาดีมีความสุขล่ะ
คืองี้ เรื่องมันมีอยู่ว่า โรงเรียนสันติพัฒนกิจวิทยาได้มีการดำเนินงานตามนโยบาย สุขาดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การนำของพลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ห้องน้ำของเราสะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขาลักษณะ
และสวยงาม
ครูก็ใช้ได้ด้วยนะ และโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนสันติพัฒนกิจวิทยายังไม่หมดเพียงเท่านี้
โปรเจกต์ต่อไปจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
โรงเรียนสันติพัฒนกิจวิทยากำลังจะนำโมเดลที่มีชื่อว่า START เข้ามาใช้กับโครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่ง S คือ Sustainable ยั่งยืน ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม T คือ Transformative เปลี่ยนแปลง สร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกต่อพฤติกรรมของนักเรียน A คือ Awareness มีจิตสำนึก มีจิตสำนึกสาธารณะที่ดีต่อการใช้พื้นที่สาธารณะ R คือ Respect เคารพ ส่งเสริมให้เคารพสถานที่และใช้ห้องน้ำอย่างสุภาพ และ T คือ Technology Driven ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของห้องน้ำ